โอ้โห
แม่
หักพวงมาลัยนะ
เข้าขวากับคืนด้วยศอก
สับคืน
ศอก
แม่ครับศรนารายณ์นะ
ไม่กลัวนะครับตอนนี้
เดิมพัน 1,200,000 บาทครับ
แข้งซ้าย คืนด้วยแข้งเข่าซ้ายครับขึ้นแข้งขึ้นเข่าทิ่มแล้วตีเข่าขวา แล้วมาแล้วครับขวาแล้วจังหวะโอ้
เอาแล้ว
สองรอบแล้ว
จังหวัดมหาสารคามครับ15 มีนา
เอาละครับคืนด้วยแข้งซ้ายบ้างครับต้องเวลาคืนด้วยแข้งซ้าย โดนเข่าขวาดักเสียบขวาคืนทีดีกว่าไล่แขนแล้วจับตีเข่าขวาคืนเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายคืนเข่าซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าขวาคืนนะครับโอ้โห
โอ้นี่ครับเป็นเกมการชกที่สนุกเร้าใจนะศรนารายณ์เดินนี่ครับ
สมกับคู่เอก
ครึ่งนะครับทางด้านของศรนารายณ์นะ
โอ้คุณลุงครับแข้งขวาศรนารายณ์นี่เข้าทุกเม็ดครับเข้าขวาเสียบ
ขวาหน้าของศรนารายณ์นะ
ตีเข้าขวาอีกทีหนึ่งปิ้นมาตีเข้าขวาตีเข้าขวาคืน
ใครโอ้จับ
เข้าขวาตีซ้ายเหน็บซ้ายเหน็บอุ้มไม่ให้ตีไม่ให้ตีแล้วครับเก็บอาวุธดีกว่า
อย่างนี้ใกล้เคียงนะครับแบบนี้นะ ยกที่สี่ อีกฝ่ายหนึ่งชกเกมรุกอีกฝ่ายหนึ่งก็ชกเกมรับ
สอนอะไร เนี่ยแข้งขวาเนี่ย
มาดูว่าจะจบแบบไหนจบยังไงนะครับ สับศอก
แข้งขวานี่ต้องแก้ให้ได้ครับก้องกุลาเข้าขวาโอ้
เสียบคืน เอาแล้ว
โอ
เหลี่ยม้นี้
พระคุณ พระเจ้าจอร์จ
ยกนี้ ยังยกนี้เจอไปสองรอบนะครับ
โอ้แข้งซ้ายมาแล้ว ซ้ายเอาคืน ขวาเสียบ บิดที่เสียบเข่าคนละเข่า
ชุดนี้มาดูชุดนี้ใครได้
โอ้
ไม่ได้แยกก่อนครับแยกก่อน
โอ้ my god
ปล่อยมือน้องปล่อยมือครับ
โอ้ my god ต้องถามถึงแตงโมแล้วครับอย่างนี้ แม่ ต้องถามว่าแตงโมชอบแบบไหน
ทะเลาะไม่เลิกนะฮะ
ขยับไม่เอา ขยับอีกที ซ้าย คืนด้วยขวามาทันทีครับโอ้โห ไม่รู้จะยังไงครับ
เข้าไปเสียเหลี่ยมเสียทรงเอาโดนอีก
แข้งซ้ายหมดยก
มอนยก ยกเครดิต
ถามก่อนคุณลุงถามก่อน อย่างนี้แตงโมชอบแบบไหน
โอ้ยกเครดิตให้ทีมงานของเพชรยินดี อีสานแล้วก็เพชรยินดีทาง เมืองกรุงด้วยนะครับ
อีกหนึ่งยกอีกหนึ่งยก ปฏิบัติหน้าที่บนเวที
ต่อยกันสนุกอย่างนี้เนี่ยหนุ่มโบ๊ทบอกว่าชอบใจเลยครับแบบ